โอ้ย เห็นไหมคะว่าน้ำไหลออกจากหนังสือพิมพ์หมดเลย แล้วเราจะทำยังไงดีให้น้ำเข้าไปอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้
ของเธอน่ะง่ายๆมาลองดูของฉันดีกว่า
โอ้ my god ไม่น่าเชื่อเลยน้ำจะเข้าไปอยู่ในหนังสือพิมพ์เล่มนี้ได้
เดี๋ยวเราลองมาเสกมนต์กลับให้มันน้ำกลับขึ้นมาได้นะคะ โอมเห็นไหมน้ำกลับมาด้วย
โอมเพียง
ของเธอน่ะแค่ธรรมดา เธอเอาน้ำกลับมาได้ แต่ดิฉันน่ะทำน้ำให้หายไปได้เลยแหละ ไหนวันเธอลองทายดูซิว่าน้ำจะอยู่ในแก้วใบไหน
อยู่แก้วใบนี้อยู่แล้วเธอสลับง่ายๆอย่างนี้
และสตังล่ะ
แก้วใบนี้อยู่แล้วสลับช้าๆ
และเพื่อนๆทางบ้านล่ะคะคิดว่าน้ำอยู่ในแก้วใบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไม่มีน้ำนะคะ เปลี่ยนใจมาเลือกแก้วใบนี้กันไหม
ไม่อยู่แล้ว
ไม่
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่มี แล้วแก้วใบนี้ล่ะ
อยู่แก้วนี้แน่ๆเลย
ใช่ก็เธอเทน้ำลงไปนี่
อาจจะไม่อยู่ในแก้วใบนี้ก็ได้
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วก็ฉันแค่ติดตัวดูดซับเอาไว้ในแก้วเวลาเทน้ำลงไปตัวดูดซับก็จะดูดน้ำเวลาเทน้ำออกมาจึงไม่มีน้ำไหลออกมาใช้หลักการเดียวกันกับผ้าอ้อมสำเร็จรูปไงล่ะ
แล้วของเธอเหล่าวันทำไมน้ำถึงเข้าไปอยู่ในหนังสือพิมพ์ได้ล่ะ
นี่ง่าย ฉันก็ติด ถุงพลาสติกไว้ในนี้เวลาเทน้ำเข้าไปน้ำก็จะไหลเข้าไปอยู่ในถุงพลาสติกเวลาเทออกมาน้ำก็จะกลับสู่ที่เดิมใช้หลักการเดียวกับคำว่าน้ำต้องการที่อยู่ค่ะ
เพื่อนๆสามารถนำสองการทดลองนี้ไปทดลองเองที่บ้านก็ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ